ยินดีต้อนรับกลับมาที่ SA Luxury Auto ช่องที่จะพาคุณไปพบกับยานยนต์และเทคโนโลยีทางการรบที่ล้ำสมัยทั้งบนบก ในอากาศและในทะเลวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกหนึ่งในเรือรบที่สำคัญและทันสมัยที่สุดของราชนาวีไทย เรือหลวงนเรศวรรุ่นปรับปรุงใหม่ปี สองพันยี่สิบหก เรือฟริเกตติดอาวุธปล่อยนำวิถีที่ปฏิบัติหน้าที่มาอย่างยาวนาน และในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่จนกลายเป็นกำลังรบทางทะเลที่ทรงพลัง มาพร้อมเทคโนโลยีและขีดความสามารถใหม่ที่ล้ำยุค เรือหลวงนเรศวรซึ่งเข้าประจำการตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้รับการปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง แต่การอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการยกระดับครั้งสำคัญที่สุด ภายนอกยังคงรูปลักษณ์ที่เพรียวคม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานั้นล้ำสมัยอย่างมาก ตัวเรือถูกออกแบบให้เหมาะสมกับการรบแบบลอบเร้น เคลือบผิวด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ ปรับโครงสร้างส่วนบนเพื่อลดการสะท้อนสัญญาณ และติดตั้งระบบลดเสียงเพื่อหลบหลีกการตรวจจับของเรือดำน้ำ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรือสามารถปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่มีภัยคุกคามสูงได้อย่างมั่นใจ ด้วยความยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร และระวางขับน้ำราว สามพัน ตันเรือฟริเกตรุ่นนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลและกังหันแก๊สที่ได้รับการพัฒนาใหม่ ทำให้เรือมีทั้งความเร็วความทนทานและความคล่องตัวสูงสามารถตอบสนองต่อภารกิจเชิงรุกและเชิงรับได้อย่างสมดุล จุดเด่นสำคัญที่สุดของเรือหลวงนเรศวรปี สองพันยี่สิบหก คือระบบอาวุธและเซ็นเซอร์เรือได้รับการติดตั้งแท่นยิงแนวดิ่งรุ่นใหม่สำหรับขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ ทำหน้าที่เป็นโล่ป้องกันภัยจากอากาศได้อย่างทรงพลัง นอกจากนี้ยังบรรทุกขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำรุ่นใหม่ ตอร์ปิโดสำหรับการปราบเรือดำน้ำ และระบบป้องกันระยะใกล้อันทันสมัย ทำให้เรือลำนี้เป็นกำลังรบหลายมิติที่สมบูรณ์แบบ ระบบตรวจจับและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ถูกพัฒนาใหม่ทั้งหมด เรือหลวงนเรศวรติดตั้งเรดาร์ phased array ที่สามารถติดตามและสกัดกั้นเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รวมถึงโซนาร์รุ่นใหม่ที่ตรวจจับเรือดำน้ำได้ไกลและแม่นยำ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ช่วยปกป้องเรือจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธและการรบไซเบอร์ พร้อมสร้างความได้เปรียบในสนามรบ ภายในเรือห้องบัญชาการถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด มาพร้อมจอดิจิทัลสมัยใหม่ระบบจัดการการรบอัจฉริยะและเครือข่ายข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่เชื่อมโยงกับเรือและอากาศยานลำอื่นๆ รวมถึงกองทัพพันธมิตรสิ่งนี้ทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์ สำหรับลูกเรือชีวิตบนเรือก็ถูกพัฒนาให้สะดวกสบายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาศัยที่ทันสมัย เครื่องฝึกจำลองภารกิจและระบบอัตโนมัติที่ช่วยลดภาระงานทำให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มศักยภาพและพร้อมเสมอในการรบ นอกเหนือจากภารกิจทางการรบเรือหลวงนเรศวร สองพันยี่สิบหก ยังถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจด้านมนุษยธรรมและการรักษาสันติภาพ สามารถทำหน้าที่คุ้มกันเส้นทางเดินเรือ สนับสนุนภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย และร่วมมือกับปฏิบัติการระหว่างประเทศ ความหลากหลายนี้ทำให้เรือลำนี้เป็นทั้งกำลังรบและสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือของราชนาวีไทย การปรับปรุงครั้งใหญ่ของเรือหลวงนเรศวรในปี สองพันยี่สิบหก แสดงถึงวิสัยทัศน์ของกองทัพเรือไทยในการสร้างกำลังรบที่พร้อมเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยอาวุธที่ทรงพลังและความสามารถรอบด้านเรือหลวงนเรศวรยังคงเป็นหนึ่งในเสาหลักที่สำคัญที่สุดของราชนาวีไทย หากคุณชื่นชอบการรีวิวเชิงลึกของเรือหลวงนเรศวร สองพันยี่สิบหก อย่าลืมกดติดตาม SA Luxury Auto เพื่อรับชมการรีวิวใหม่ๆเกี่ยวกับรถหรูเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์และเรือรบจากทั่วโลกกดไลค์และติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของเรา